วันนี้น้องภพมาอัปเดตสถานการณ์น้ำก่อนนะครับ ที่หน้าวัดท่าหลวงเฮ้ย
นี่
ไหน
โอ
หูสูงมากตอนนี้เหลือกี่ขั้นน้องภพนับดิ
้ หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกขั้นเองอะครับ
กันไม่รู้
น้องภพจะเดินลงไปเหรอ
เอ้ย
น้องภพจะลองเดินลงไปใช่ไหม
กวนจระเข้เอ้ย
แล้วถ้าเกิดว่าวันแข่งเรือจริงๆอะเราก็จะเหลือที่ยืนแค่ไม่กี่ขั้นนี้เองอะดิใช่ไหม
คนนั่งหมดเลย
คนก็นั่งได้แค่เนี้ยได้แค่เนี้ย หกขั้นเองอะ โอ้โหน้ำเยอะมากเลยครับ น้ำไหลมาจากที่เขาท่วมๆกันอะ <laughs> ทางเหนือลูก
เหรอ
ใช่ โอ้ระวังนะระวัง
อู้
มันจะเป็นบันไดไหมน้องภพจะลอง
อุ้ย
อุ้ยปลาเนี่ยยุบยิบยุบยิบเลยอะครับดูดิยุบยิบยุบยิบน่าจะเป็นปลา
อย่างนั้นแม่แม่ลง
ฮะ ได้อะไร
นี่
นู่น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  นี่อันนี้คือแม่น้ำน่านนะหน้าวัดท่าหลวงเลยนู่นหน้าวัดงานงานแข่งเรือใช่ไหมที่เขาก็ให้มานั่งอยู่แถวๆนี้ก็ด้วยแหละใช่ไหม จุดปล่อยอยู่ตรงนู้น
แต่ตรงนั้นเขาไม่นั่งตรง
จุดปล่อยอยู่ตรงนู้นเนี่ยแล้วก็เส้นชัยก็อยู่ตรงนู้น ตรงนี้ก็เป็นทางกลางๆเลยแต่ว่าตอนนี้ยังนะจะมีวันที่เจ็ดโหน้ำเยอะมากเลยน้องภพก็จะสนุกนะถ้าน้ำเยอะใช่ไหมครับ น้องภพมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้เพื่อนๆดูใช่ไหม <laughs> อย่านะระวังสไลด์ลงไปนะ
อ้าว
ปีนี้เราจะได้ดูไหมเนี่ย
ปีนี้เราจะได้ดูไหมเหรอ
<chuckles> ใช่เพราะว่ามันขั้นมันเหลือน้อย
ขั้นมันเหลือน้อยแล้วที่มันก็จะไม่ค่อยมีที่ให้เรานั่ง
ใช่ที่ใช่เพราะคนมันเยอะไง
เออเพราะว่าน้ำเยอะเลยดีนะเนี่ยดูสนุกนะ
ใช่ดี
ใช่ไหมน้องภพถ้าน้ำเยอะมันจะสนุกใช่ไหมครับ
เขาบอก
ไปไหนครับ
เออ
ดูดูดูคอยดูน้ำก่อนตอนนี้เนาะหูยาว เยอะมาก น้ำสูงมากเลยครับ เรือเขา เขาก็ว่ายกันสนุกอะเนาะ
สนุกดีมันกว้างมันกว้าง
เออพายที่ไม่ใช่ว่ายแต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปเนี่ยหน้าวัดกันไป ไปไหม
ไป เดินเดินไปทางไหน
ไป น้องภพมาอัปเดตสถานการณ์น้ำให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหมแล้วถ้าใครอยากจะมาก็ลงไปยืนในน้ำเลยนะครับ
อืม
<laughs> ใช่ไหมน้องภพนี่นี่ดูนะนี่เพื่อนน้องภพบอกเพื่อนที่ถ้าใครอยากจะมาก็ลงไปยืนลงไปในน้ำเลยนะครับเพราะว่าขั้นข้างล่างอะอีกเป็นสิบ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 ขั้นเลยลึกเลยครับอยู่ใต้บาดาลเลยครับโอเคไหม โอเคไหมทำหน้า
เป็นเด็กอะป๊าเคยมาเนี่ยลงไปยืนกันในน้ำอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยจริง
เออลงมายืนกันในน้ำเย็นนะเย็นนะ ยืนอยู่นะไม่ร้อนนะเนี่ยเนี่ยเย็นนี่เอาน้ำ
เรื่องจริงเลยใช่ อืม
แบบหัวเข่าอะไรอย่างนี้เลยอะปีก่อนนู้นก็เคยขึ้นสามขั้นเนี่ยโอ้ถึงนี่เลยเนี่ยเนี่ยแต่เดี๋ยวอาจจะมาอีกอะ
อืมใช่ มาอีกน้ำมาอีกเขาบอกว่ามาอีก
เออมาอีกอะเห็นเขามาอีกเนี่ยมาอีกสองสามขั้นคอยดูเดี๋ยวน้องภพจะมา
กำลัง
แต่หนูกลัวมันขึ้นมาถึงตรงเนี้ย
อัปเดตอีก เอาขึ้นมาสู่ตรงนี้เราก็ไม่มีที่ยืนกันแล้วครับ
อย่า
ไม่มีที่ยืน
ไปเที่ยวงานวัดข้างในกันไหม
แม่แล้วเราจะเดินไปตรงไหนอะหรือว่าเราขับไป
ฮะ ตรงเนี้ย ซอยนี้ซอยนี้
เดิน
ครับ ก็เนี่ยไปถึงก็เป็นงานไปไหมไปเที่ยวงานวัดกันไหม
เดินน่ะเหรอ ไป
ไปไปเลยกันครับเพื่อนเพื่อน
ไปเดินกัน เดิน เดินไปเหรอ
ไป ครับใช่ครับ
ไอ้กัน
มีที่จอดแล้วไปกัน
เอา
ไปกันเร็ว
แม่ อยากกินสายไหมอันนั้นนะ ได้ไหม
สายไหม
อยากกินได้ไหม
เปิดปุ๊บเจอสายไหมเลยฟ้า
อยาก ได้ปะ
สายไหมเลย
อยากกินสายไหม
เดี๋ยวเขาออกมาตรงนี้แหละเดี๋ยวเราออกมาตรงนี้ ฮะ ไม่
เดี๋ยวเราก็ออกมานะ
เดี๋ยวเป็นงานเดี๋ยวจะต้องต้องถือกันลูก
โอ้ย
อืม จะกินเลยเหรอเอาถือไปเลยใครจะถือน้องภพถือใช่ไหม แน่นะ น้องภพจะถือเอง เอาสีไหนดูลูก
หืม
ได้แล้ว เอาสีนี้เหรอ
โอ้
ระวังมันจะลอยนะลูกมันเป็นลูกโป่งปะอุ้ย ไม่ใช่ลูกโป่งเนาะ
ในกุนวิท
ซื้อสายไหมสีฟ้า
สีขาวสีขาว
แอะฮะ ฟ้าขาว
ขาวฟ้าไง
ได้แล้วหนึ่งไม้ถือสายไหมเดิน โอ้มีโอนตินภูเขาไฟด้วยโอนตินคันช์ นี่
อยากกินอ่ะ
<laughs> อะไรก็อยากเดี๋ยวค่อย
แต่ไม่เป็น
ถ้าจะกินเดี๋ยวค่อยมาซื้อทอนตอนออกเลยค่ะเพราะว่า
เจ็บไม่เป็นไรไม่กินไม่เป็นไร
เออ
เออ
โอ้นี่ชีสชีส เคี้ยวชีส กินเคี้ยวชีสแปลว่าอะไรวะแปลว่ากินชีสนั่นแหละเนาะ
เคี้ยวพีชเคี้ยวพีช โอ้
อือหือ
อันย่า
<laughs>
นี่
ถือลูกโป่งมาด้วย มีไก่ โอ้เบอร์เกอร์ไก่ โอ้ <laughs> อยากกินทุกอย่างเลยเบอร์เกอร์ไก่อะเบอร์เกอร์ไก่ก็มีน้องภพ
กินอ่ะ บ้าบ้าสั่งอะไรไหม แม่หนูอยากเล่นอยากเล่นอ่ะป้า
<laughs>
แม่อยากเล่นแม่ก็อยากเล่น
ก็อยากเล่นเนี่ยลูกโป่ง
เฮ้ยแม่แม่น้ำหมีเนยน้ำหมีเนยอยากได้ หนูอยากได้
<laughs> ตัวใหญ่จัด
แต่แม่หนูอยากเล่นนะ
เชิญได้เลยครับ เชิญได้เลยนะได้ก่อนได้เลยครับ
เอาไหนบ้าง
มีรสอะไรบ้างคะ เอออันนี้
หวานเค็มช็อกปาปริก้าชีส
ชีส เอาชีสอันนึง
แล้วก็วันนั้นด้วยนะไหม
อันนี้หวาน
อันนี้คือหวานโอเคโอเค
อันนี้ชีส